ใช่ครับ อันนี้เป็น หมดเลยพี่เหลือหมูสับพริกไทยดำสังขยาแล้วก็ถั่วดำครับ จิ้มราดเลยหรือว่าแยก
ที่สุด
ครับ
อืม
กี่ใบดีครับพี่
หมูสับกับพริกไทยดำ
หมูสับธรรมดาหมดพี่เหลือพริกไทยดำอย่างเดียว ครับผม ครีมหมดครับ ครีมก็หมดครับ
อืม
เหลือพริกไทยดำ
<laughs> ขายดี อืม มาทุกวันอาทิตย์เหรอคะ
สังขยาก็ยังไม่สุกเลยพี่ได้ถั่วดำครับ
อ๋อ อืม
สู้นะครับลูกค้าสู้นะครับ เจ็ดสิบบาทครับผม ร้อยสี่สิบนะครับขอบคุณมากนะครับ ครับผมยังไม่สุกเลยได้น่าจะได้แค่ พริกไทยดำก็ยังไม่สุกเลย ยังไม่สุกแล้วเหลือแต่ตัวนี้ครับที่ยังได้ แต่ขนมจีบได้ สาหร่ายกุ้งครับผม เหลืองหมูเขียวปูครับ แค่ครับผม สวัสดีครับร้านบิ๊กเปานะครับอยู่ตรงหมู่บ้านเศรษฐกิจครับ
ขายอะไรคะ
ขายซาลาเปาขนมจีบซาลาเปาครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ลูกเล็กสิบห้าบาทครับผมลูกใหญ่ยี่สิบห้าครับผมขนมจีบไม้ละยี่สิบบาทครับ
ค่ะ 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 ไข่เค็มฮ่องเต้ โอ้โหเมนู
น้ำจิ้มราดเลยหรือว่าแยกครับ
ทำไมมันน่ากินเนี่ยไอ้ช่วย อือหือ ไข่เค็มฮ่องเต้ ซาลาเปามีกี่ไส้เนี่ย มีกี่ไส้ ไข่เค็มฮ่องเต้ อันนี้คือซาลาเปาไข่เค็มฮ่องเต้ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทใช่ไหม
ซาลาเปาฝั่งนู้นนู่น
อืม ทำไมมันน่ากินมากเลยนะ อืม มีมีกี่ไส้คะซาลาเปา
สังขยาครับผม ไส้ครีมกับหมูสับหมดแล้วเหลือสังขยาถั่วดำแล้วก็หมูสับพริกไทยดำครับ
ปกติมีกี่ไส้ห้าไส้เหรอคะ
ปกติมีห้าไส้ครับผมแต่ว่าวันนี้มันหมดแล้วครับ
มีห้าไส้ อืม อันนี้เมนูเด็ดเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้เป็น
เมนู signature เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือขายขนมจีบซาลาเปา ชื่อร้านอะไรเนี่ย
แต่ครีมจะขายดีสุด
บิ๊กเปาบิ๊กเปา
ครีมจะหมดไว
บิ๊กเปาใช่ไหมอันไหนขายดีสุดอันไหนในร้านขายดีสุดคะ
ครีมขายดีสุดครับหมดไปแล้วครับ
ครีมขายดีสุดอ๋อแต่นี่คือคือตัวเด่นของเราใช่ไหมเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ใช่ครับ
อืม
สั่งได้ครับ
โอ้เห็นไหม มาขายนานแล้วเหรอคะตลาดนี้
อ่าขายทุกวันอาทิตย์ครับ หมดเลยนี่เหลือหมูสับพริกไทยดำสังขยาแล้วก็ถั่วดำครับ สังขยาอย่างละใบนะ
ลูกละสิบห้าบาทนะ ขนมจีบเท่าไหร่อะคะ
ขนมจีบไม้ละยี่สิบครับผม
อ๋อ ลูกละห้าบาท
ไม่มีฮะเก๋า
ร้อยเจ็ดสิบ
ไม่มีฮะเก๋าเสียบไม้เหรอ
ไม่มี
อ๋อไม่มีครับผม
จะมีแต่ซาลาเปากับไอ้ไอ้นี่ก็ซาลาเปาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แต่เป็นซาลาเปาแบบฮ่องเต้ไงไข่เค็ม
ใช่ครับ
โอ้โ
ฮ่องเต้
มันเป็นแป้งหมั่นโถแล้วก็ผ่ากลางแล้วก็ใส่
หไข่เค็ม
ใช่
ไส้เข้าไป
โอ้โห สวยอะจัดสวยน้อง
ฮะ
ไอ้ท็อปมันสวยด้วย
ครีมมันหมดไปแล้วครีมจะสีเหลือง
อืม สีไส้ครีมขายดี สูตรนี้มาจากไหนอะคะ
ครับผม
สูตรนี้มาจากไหน
อ่าอันนี้ของใต้ครับเป็นสูตรจากใต้
ของ ของใต้ไม่ใช่ทับหลีนะไม่ใช่สูตรแบบ
ทำเองครับแต่ว่าเป็นสูตรจากใต้เพราะผมคนนครครับ
อ๋อ อ๋อจากนครศรีธรรมราชอ๋อ
ครับผม ครับ ใส่กระเทียมไหมครับ ยี่สิบครับ ได้ครับ
เปิดออกมาน่ากินมากเลยสวย อืม
เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับขอบคุณมากนะครับ นี่สอง
อันนั้นสองค่ะนี่สอง
คนไหนสอง อ๋อสองผมที่รัก
นี่ไปสั่งสอง มาของก็ยังไม่สั่งเลยไปนู่นเลย
ผมไม่ได้ดูเลยครับ
ดูไปแล้ว
หมดแล้วนะครับพี่มีแค่นี้
เหลืองเหลืองนั่นจีบอะไร
จีบหมูครับผม
อ่ะจีบหมูหนึ่งแล้วก็จีบปูหนึ่ง
ได้ครับผม
ขายดีของเขามันสวยนะเขาทำสวยทำสวยเออ
แยกค่ะแยก
ดูดีอ่ะ <laughs> แค่แค่ตรงเนี้ยก็นั่นเลย
ซื้อทุกอาทิตย์ธรรมดาเขาตั้งนู้น
อร่อยใช่ไหมคะพี่
ใช่แม่ชอบ
ขอบคุณมากนะครับ
อืมอืม
กิน
ช่วยโอเค
อร่อยทั้งนั้นกับอันนั้นอันนี้เป็นไงบ้างอันนี้ก็อร่อย
อันนี้หนูยังไม่เคยลอง
อ๋อวันนี้เรามาลองดูนี่เลย
ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้
อืม
แม่แม่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
อืม จะหมดแล้วหมดหมดเหลือเท่าที่นี่ใช่ไหม
เหลือแค่นี้ครับผม
ขายดีได้กลับบ้านเร็ว
ครับ สองห้าสิบนะครับขอบคุณครับ เออหลายทุกวัน
เอาละ เออถ้าหลอกมันขายดีนะก็เหลือแค่นี้ อืมลูกค้าเต็มเลย พ่อเขาจะเอาอะไร
ก็จะเอาหมูเออหมูสับพริกไทยดำหนึ่งไข่เค็มฮ่องเต้หนึ่งอันนี้ปูกับหมูอย่างละหนึ่ง
เป็นหนึ่งร้อยห้าบาทครับ
อืมอืม
แล้วนะครับ
<laughs> หมดแล้ว
สลายมีแต่ยังไม่ได้ มีแต่ยังไม่ได้นึ่ง
งั้นก็
เอาลงไม่ทันแล้ว
เอานี่ก็ได้อย่างละอัน
ครับผม
เอาเอานี่ด้วยเหรอ เอาแค่หมูสับเหรอ
เหลือแค่พริกไทยดำครับ
นี่ โอ้โหเปิดออกมานี่ร้อนฉุยแบบ
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นหมูสับไข่เค็มครับ
หมูสับไข่เค็ม
ห้าบาท ห้า เนี่ย
อือหือ
ไข่เค็มยังไม่สุกเลยครับ ต้องรอสักพักนะครับ ครีมก็หมดครับ สังขยาใบเตย
<laughs> บอกพี่เหลืออะไรให้หนูกินเลย
เหลือสังขยาใบเตยแล้วครับ
อร่อยทุกอย่างลูกอร่อยทุกอย่าง
ไอหมูสับพริกไทยดำก็หมดแล้วเหรอครับ
หมูสับพริกไทยดำมีครับผมมันจะเป็นประมาณไส้เค็มอะครับ
อืมมาจากนคร เป็นสูตรของที่บ้านเองเหรอคะ
ใช่ครับเป็นสูตรของเพื่อนคุณแม่ครับ
อ๋อเพื่อนคุณแม่
ใช่ครับ
อันนี้เราทำเองทุกวันไหมหรือว่า
ใช่ครับทำเองทุกวันครับ
ทำที่กรุงเทพใช่ไหมไม่ใช่ส่งมาจากที่
ทำกรุงเทพครับผม
โอ้ อุ้ยแต่แพ็กเกจสวยมากอันนี้ก็สวยหนุ่ม
อันนี้ตัวชิ้นละพันนะฝามันพันสอง
โอ้โหแต่ก็คุ้มแต่ก็คุ้มนะแต่ก็คุ้ม
ต่อชิ้น ใช่ครับ
วันหนึ่งเอามากี่ลูก
ประมาณพันพันสองเขาแยกกันกับแฟนนะคนละที่กัน
อ๋อพันพันสองนี่คือตลาดนี้ตลาดเดียว
สองที่ ใช่ครับ
พันสองนี่คืออันนั้นพันสอง
อ๋อไม่ใช่ครับหมายถึงอันนี้นะครับ
อันนี้พันสอง
ใช่ครับอย่างละสี่ร้อย
ไม้ใช่ไหมเป็นลูกหรือไม้
อ่า สองร้อยไม้ครับประมาณ
สองร้อยไม้แล้วไอ้นี้อะคะซาลาเปาเนี่ย
อันนี้ประมาณแปดสิบไม่ถึงประมาณเจ็ดสิบลูกได้
เจ็ดสิบลูกแล้วเนี้ยคะ
อันนั้นประมาณอย่างละยี่สิบ
อย่างละยี่สิบมีกี่สีเลยเนี่ยอย่างละสี่ยี่สิบก็
มีห้า
สองร้อย
สองร้อยใช่ไหม
มีอยู่ห้าร้อยหนึ่ง
เอาร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เออลองร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งไอเฮียซื้อโอ้โห โอ้ตีรายได้ไม่ถูกแล้วนับรายได้ไม่ถูกแล้วขายมานานแล้วยังคะ ขายมานานยังครับ
ขายมา ก่อนจะไปก่อนจะติดทหารก็ขายมาสองปีครับ แล้วก็ไปติดทหารสองปีครับ
สองปี อ๋อ
ไปทหารเกณฑ์นะครับ
ตอนตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมเนี่ยทหาร
ไม่ได้เป็นแล้วครับ
อ๋อออกมาแล้วนะ
เพิ่งจะปลดออกมาตอนตุลาที่ผ่าน
อ๋อสองปีเขาให้นั่นสองปีอ๋อโอ้ เราได้สูตรมาก็มาทำเลย หรือว่าทำ
เคยขายอยู่แล้วครับผม
เคยขายอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าติดทหารที่โน่นป่ะนครหรือว่าที่กรุงเทพ
เมื่อก่อนขายอยู่นครครับ
อ๋อ
ว่า มามีแฟนอยู่นี่ก็เลยมาอยู่นี่
อ๋อก็ตอนนี้เป็นคนกรุงเทพแล้วนะมาตั้งแต่กี่โมงอะครับหนุ่ม
มา เริ่มตั้งร้านประมาณบ่ายสองเริ่มขายประมาณบ่ายสามนิดๆบ่ายสามครึ่ง
อืม อืมหมดกี่โมงเนี่ย ประมาณหกโมงกว่าก็หมดแล้วใช่ไหม
ประมาณครับ
ขายกี่ขายวันไหนบ้างนะ
ที่นี่ขายแค่วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์วันเดียวแล้วที่อื่นอ่ะ
ที่อื่นขายมีไปทุกวันครับแต่ว่าคนละตลาดกัน
ที่ไหน
หลายที่เจ็ดวันเจ็ดที่เลยครับ
โอ้โหเหรอเราไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่เป็นตลาดประจำไหมเป็นที่ล็อกประจำแล้วป่ะ
ชื่อคุณธานินใช่ไหมฮะโอเค
อ๋อนี่เลย ขนมจีบซาลาเปา
อ้าวเหรอเออลืมดู
บิ๊ก
นี่นะครับ
บิ๊กเปา
แปดสิบบาท
มาเลยครับ
บิ๊กเปานี่ชื่อเราตั้งหรือไม่ใช่แฟรนไชส์มีแฟรนไชส์ป่ะ
ใช่ แฟรนไชส์เป็นของตัวเองเลยครับ
เอาเหรอเป็นแฟรนไชส์ของเราเองใช่ไหมครับอ๋อนี่เลยนะคะเจ้าของแฟรนไชส์หนุ่มไฟแรง
อันนี้บิ๊กเปานี่ของตัวเองใช่ครับ
นี่เลย โอเค
คนที่จะติดต่อมาจริงๆมันน้อยครับประมาณว่า
อืม
ที่จะเอาสนใจจริงๆมันน้อยครับเพราะว่า
อืม
ต้นทุนสูงมัน
อืมแต่เขาก็ต้องคุย
คนที่จะไปเริ่มขายไหนจะต้องตู้แช่ไหนจะต้อง หลายอย่างทั้งแก๊สทั้งอะไร
อืม ใช่แต่ถ้าคือไปรับมามันก็นั่นแหละเนาะเพราะช่องช่องฟีดฟีดไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าเก่งแต่แม่
ใช่ครับ
แต่ไอเนี่ยไอไอเข่งเนี่ยสวย
ก็ทำ แม่ทำ
ใช่
แม่ทำอืม
เห็นแล้วสะดุดตาเลย
น้องอะไรคะเนี่ยน้องอะไรคะเนี่ย ประมาณยี่สิบเท่าไหร่วะเนี่ยยี่สิบต้นต้นเองใช่ไหม
ยี่สิบสี่ครับ
เออนะ
อืม
เออ
ก็เพิ่งปลดประจำการเนาะ
ใช่ครับ
น้องอะไรอะลูก
มันยี่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบอมครับ
ชื่อบอมน้องบอมนะคะเจ้าของ
บิ๊กเปา
บิ๊กเปาซาลาเปากับขนมจีบนะคะมาอุดหนุนได้นะคะอือหือบิ๊กเปาทำเองวันหนึ่งออกประมาณกี่ลูก
อันไหนครับ
เราทำเนี่ยวันหนึ่งออกประมาณกี่ลูก
ก็เยอะครับ
เป็นพันลูกได้ไหมเออเป็นพันลูก
รวมๆแล้ว เมื่อวานนี้ก็ประมาณร้อย ร้อยกว่าที่แกงด้วย
ร้อยกว่าก็ประมาณสามร้อยได้ไหมถ้าพวกเนี้ยไส้พวกเนี้ยนะทำกันเองสองคนเหรอหรือว่ามีคนช่วย
แม่ครับผมไปช่วยแม่
แม่ทำ มีเครื่องทำไหมหรือว่าเรา
เครื่องครับผม
อ๋อมีเราทำส่งด้วยไหม
มีเครื่องนวดเครื่องปั้นครับ
อ๋อเราเรามีเราทำส่งไหมมีคนไปรับมาขายไหม
มีส่งแต่ว่าน้อยอะมันมันเรา
อ๋อ อ๋อ
ขายเองดีกว่า
อ๋อ
ขาย
ได้ได้เยอะกว่า
ใช่
มีคนไปซื้อแฟรนไชส์ยัง
ครับ
เป็นชายเราขายได้ยัง
ครับผม
เป็นชายเราเนี่ยขายได้ยัง
ไม่ไม่ได้ขายเลยครับ
ไม่ได้ขายคือ
แต่ว่าคือทำขายอย่างเดียว
เขียนไว้นั่นกันเองแต่ถ้ามีคนไปซื้อก็ขายใช่ไหม
ใช่ ยังไม่ได้คิดเลยครับ
<laughs> ชื่อของเราเองใช่ไหม
คือมันน้อยครับ
มีเลย เอาเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เออว่าเราไม่มี
อืม
อ๋อเราไปปั่นก็ได้
โอเค อร่อยค่ะอร่อยเฮ้ยแต่สวยแพ็กเกจเขาสวยแต่มันก็แพงนะอันนี้พันหนึ่งอันนี้
ปรับ ปรับตัวได้ครับ
อืม
พันสองก็สองพันสองแล้วกล่องหนึ่งอ่ะ
อืม
โอ้โห
ราดน้ำจิ้มเลยไหมพี่
อ๋อไม่ลากครับไม่ลาก
อือหือ
แล้วก็เอาไอ้เนี่ยพริกไทยดำลูกหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่ลูกหนึ่งครับ
อืม
ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวผมสแกนจ่าย
อ่าไข่ดำอันนี้หนึ่งสี่สิบเป็นแปดสิบบาทครับผม
อืม
แปดสิบนะเดี๋ยวผมสแกนจ่าย
อืม ลูกใหญ่ดีอ่ะ
อืม
เออ
ทำเองนะครับกำไรมันแน่นอนอยู่แล้ว
แป้งนุ่มฮะแป้งนุ่มเนอะ
ครับ
เราทำเหมือนที่เรากินอะเนาะใช่ไหมจะขายดีเนาะ
ขายดี
เออ
เปลี่ยนไปหลายล็อกแล้วนะเราอ่ะ
อ๋อแสดงว่าตามหาเมื่อ
ไม่มีที่ประจำครับ
ตามหาประจำเลยนะเราอ่ะ
กี้พี่ พี่พี่เขายืนเหลอยู่เมื่อกี้
ไปทุกล็อกเลยนะเราอ่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
ไม่มีที่ประจำครับ
อร่อยค่ะ
อุดหนุนประจำ
ครับ
<laughs> เห็นไหม
ถั่วดำสังขยา
อ๋อถ้าเราไม่ไม่ได้ล็อกประจำเขาก็จะให้ไปเรื่อยเลยเหรอไม่ได้อยู่แบบนั่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ถั่วดำหมดแล้วพี่ในสังขยาครับ
อืม
สังขยา
อืมสังขยา
อันนี้เป็นไข่เค็มพี่ อันนี้หนึ่งสังขยาหนึ่งหมูสับเหลือพริกไทยดำครับ
ขายดีนะ
ธรรมดาหมดแล้วครับผม
มันมีสวยตรงนี้นะเออ มันดูน่ากิน <laughs> เป็นไรเป็นไรคะ
ไม่ค่ะสังขยา
<laughs> อร่อย ขายสนุกเลย ชิคโชจิกโช อืมลูกค้าก็ตามหา
แล้วลูกปิด
ดูดิ นี่ยังไม่ถึงหกโมงยังยังไม่ถึงหกโมงนะ
ใส่รวมทั้งเต้เลยนะครับ สี่สิบเป็นแปดสิบบาทครับผม ได้นะครับ
อืม นี่ชอบไปนี่ซาลาเปาฮ่องเต้นี่
สังขยาครับ ไส้ครีมกับหมูสับหมดแล้ว เหลือเหลือสังขยาถั่วดำแล้วก็หมูสับพริกไทยดำครับได้เลยพี่แยก ขอบคุณมากครับ ครับผม สั่งได้เลยนะครับ อันนี้เป็นไข่เค็มครับผมหมูสับไข่เค็มครับ
เห็นอยู่
ขายดีนะ อันนี้ก็สวยนะไข่เค็มเนี่ยนะ แต่มีเครื่องปั้นก็ยังชั่วหน่อย
อ๋อมีเครื่องปั้นเหรอ
เออมีเครื่องปั้นไม่งั้นเหนื่อยนะ
อ๋อโอเคไม่เหนื่อยไง
สูตรเด็ดเคล็ดลับเพื่อนแม่มา
สูตรของคุณแม่
อืม
อ๋อ
แสดงว่าขายมากี่ปีแล้วเนี่ยจากนคร กี่ปีแล้วครับ
ตอนนั้นอยู่นครขายสองปีครับ แล้วก็เป็นทหารอยู่สองปี
ค่ะ อืม
อืมแล้วก็
ก็คือเว้นว่างไปเลยช่วงนั้นก็คือไม่
อืม
ก็ตอนนี้ก็รวมสี่ปียังถึงสี่ยัง
ได้ขายเลย ครับ
สี่แล้วก็นี่มาขายสองปีแล้วเนาะที่เนี่ย
มาขายที่นี่อยู่เพิ่งจะปลดมาตอนเดือนตุลานี่เองครับ
เออ ยังไม่ถึงสองปีกว่าใช่
อ๋อก็หกเดือนกว่ากว่า
สองปีกว่าที่ขาย
แปดเดือนแปดเดือน
อืมสองปีกว่าๆอืม
บิ๊กเปา
บิ๊กเปาซาลาเปากับขนมจีบนะคะ มาอุดหนุนได้นะคะ
ครับ
เอารบกวนฝากร้านเลยค่ะ
ครับผมอ่าฝากด้วยนะครับอ่าร้านบิ๊กเปาครับผมอ่าอยู่ที่บางแคครับกรุงเทพ อยู่ตามตลาดต่างๆครับผมขอบคุณมากครับ
มีฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ
เบอร์โทรนะครับศูนย์หกสองสามห้าเก้าศูนย์แปดแปดเจ็ดครับ
ค่ะ โอเค มาอุดหนุนได้นะคะ อร่อยลูกเบิ่มๆแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ
ปกติมีห้าไส้ครับผมแต่ว่าวันนี้มันหมดแล้วครับ ใช่ครับ